ที่กันนะคณาทีมจะส่งบาไทยอยู่ทามเาส่งไปส่งไปก้อทสุดท้ายน,นะกอทสุดท้ายาาาแต่ละทีมจะมีจะไม่ใช่ากันต้งสองส่หกแปดเก้าสองสี่หกแปดเก้าลมแห้งป็นหนองลมแห้งสองสขาด3ขาด อสสองสี่หกแปดเก้าสสี่หกแปดคือเด็ดแนเก่าตสิ่เข้าทีมไดที่นีสองสี่หกแปก้าสองสี่หกแป

โอเคสองสี่หกแปดเก้าสองสี่หกสองสี่หกแปดสองสี่หกแปดสองสี่หกแโอเคเอออ่าได้ละกติกาถอยถอยไปอีก ถอยไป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 อยไปถอยไปถอยไปถอยไปอยไปถออยไปอยไปอยไถอยไปอยถอยไปอยไปถถอยไปอยไปอยไปถอยไปถออยไปถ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  คืออยู่ทางไทยเสบปาให้ถืออยู่ทางหลังส่งไปส่งไปคืออยู่ทางหลังแลมแลนมานมาส่็ต่อให้ผุ้นีเจนพอดจนเป็นถุกคนจนทอดถูกถุกคนเข้าใจ่ะอาบแมนมาเช็นทอดเนี่ยแน่แมนเนาะพามาพาาคือสุดทยเป็นไทยนี่คือสูดทยเป็นคุนี่เป็นบอกคือไทยเป็นคุณนี่ไงเข้าใจบ่แต่ล้เข้าใจบ่

ซื <toys> ้อนาไถนาบ้านกระจายเนะเยนบมันแตกปุ๊ไให้ันแตกมือรวยเนาะอะดูให้เยยได้บ่อยดูด้วบ่อยดูให้เย็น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 ได้ดิเนาะบ่อยดูเย็นเป็นสุเสรจปละให้เก็นเยไปอันนั้นเอาไปได้เนาะ Vem อ้าวๆไปไปไไว้ทาเข้าไวไว้ไปไง น้ับบบอันนี้เป็นดานเลยนะดันหนึ่งดัสองดันสามัทนี้ได้มดแต่ต้องพูนมดก่เทียงรางวัลกันนย นาทีมจีบไปแล้วเอทีมที่หนึงอ่ามาในสืบใหปเพิ่อคนมอบรางวัลดูยังไงมาเจอทีมก็มีแตนมาติดทีมเู้เออมาหารางวัลกันด้อย่ายไปเลยนะมาหราวัลก่อนนักจักรดาวถ้ะจะลงกไปเมืองกานๆอาการแข่งขันอัติเตต่อต่ออันที่สามะเอา อาตีบ้านเธอเนาะเพราะว่ายิงเซอร์ไม่ได้ไงแล้วอาตีบ้านกำลังตั้งหน้าของของทีมเนาะตั้งหน้าของทีมขึ้นมาเลยเนาะเอาขึ้นมาขึ้นมาเออเมีขึ้นมาได้เออเออมีในการฟุตได้ก็ได้นนทีมจอดเอาที่หนึ่งมาตั้งหน้าขึ้นมาเอออ่าขึ้นมาเออ นเอ่ออันนี้ติแถวนอแถวแวส่นอแถวกะโลกแถวกะโลกเอ่ออเอออาทีมที่หนึ่งอ่ันต่อไปเขเส้นนอทานอ่ายัแปลงนอขอเฮียนนอโซนบนออกมาโมกขคนรางวัลทีม่ให้ เอ่อเฮียนเนาะราวัที่1เนาะอันนี้ก็ต่อไปเนาะจ้าอ่าแลต่อไปใครเชิญเนาะทักทาอ่าอาจารย์อท่านในบ้านเนาะท่านในบ้านท่านในบ้านยคบนบ้านเนาะอมอบรางวัลที่2รางที่2ให้แก่น้องเทียนเนาะอ้ายจะไปเชิกบริหารม่จะเฮิงเออ แบตเราที่สองน้อกโอเคห้องสสดมเล่นนะเราที่สองนอะที่สองแบตไ้รนอกเอออะมาที่สองอะโอเน้ำแข็งเอากอบเอาเองนาอกอะต่อไปก็เฮเซินอ่า ทานมานน้าโฮมเนาะโฮมสู่ป้านเทานี่แหละเนาะออมอบรางวัลที่สามเนาะไอเจนเนาไอเทียนทีดเดนขับรางวัลอืมเป็นเป็นเป็นเทนสมาค,ควบอุมไเทียนเนาะมันอยู่ปปเป็นมาประธานเออตเลยมมือไอคนนี้เนาะเปบนัง่าเอออ่ะรางัลที่สาม ไยุบบนนะไยุบไยุบอ้าวฮุบกเยไฮุบเออไทยฮุบโฆษณาเด็กเก่งเนาะอะปรับแม่ไทยฮุบน้องที่สามเป็นน้อยไทยฮุบ กันนะโอเคโอเคเรียบบันไดพินงเอ้อคด้อ oh, oh. yeah, ah, right. oh uh, ัง no. ันเินเินนอ้าีงินมีบานไปีบ้านไปเออนักกีฬาทีมแบงส่งของเฮียเอาเนาะเทียบชอบลงเดินเลยเด้อเออเทียบแข่ลงเดินเลยเนาะกับ ผมกับมนนาทีกันนั่งคำว่าาะเออกินเขาโอ้ยใหญ่ลยโบ้ด้วยมโ้ยุ่มือให้เฮ้ยนมาด้วยมาไดก่ข่ามาลุงกินขากินขาวกันเชีเฮ้ยสุดยอด